โอ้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 ใหญ่แล้ว โอ้โอ้ โอ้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 พี่ซิมเก่งเก่งพี่ซิมพี่ซิมเอาเลยพี่ซิมใช้ได้เออเออเออ เอาปอดเอาปอด ไอ้ยา เออพี่ซิมอย่าใช้มือนะอย่าใช้มืออย่าใช้มือเออ ผู้ช่วยภูผาด้วยลูกภูผายังไม่ขึ้นนักขาจังเลย เอาตรงกี้ ตรงกี้เอาตรงกี้หมุนตรงกี้หมุนตรงกี้หมุนเออเอาวิดพื้นวิดพื้นเอาตีลังกาตีลังกา ระวังหล่นไปดิ มาช่วยเพื่อนได้บอกวิธีเพื่อนได้ลูก เออ ใกล้แล้วใกล้แล้วปังปอนสู้เขาลูกมาปิ้นช่วยหน่อยลูกไปปิ้น
พี่ขาไปส่งหนูที่ใส่ก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป
นี่กูดูนี้เหมือนมันดูกันได้แล้วดิแบบนี้ ไอ้รอยนี่ นอนบายๆแล้วนี่ จ้ะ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  เออ